ครับ สวัสดีครับ ผมนุกจาก LENNSHOP นะครับ อ่าเรามาลองเปิดเครื่อง Dune ครั้งแรกกันนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ถ้ายังไม่มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ใดๆเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือก็จะเข้ามาที่ให้เราเลือกภาษานะครับ เราก็เลือกภาษานะครับ เลือกโทรทัศน์ระหว่าง PAL และ เอ็น ที เอส ซี นะครับ เลือก เอ็น ที เอส ซี ได้เลยนะครับ ไม่เป็นอะไร แล้วก็เลือกตัวตัว output ที่เราเลือกต่อออกไปนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็เลือกเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ระบุความละเอียดของเรานะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือว่าเท่าไหร่นะครับ สี่ร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ แล้วก็เลือกระหว่าง Interlace กับ Progressive นะครับ ทีวีผมเป็น Full HD แล้วนะครับ ผมก็เลือกเป็น Progressive นะครับ ก็กดโอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ เครื่องจะทำการเช็คนะครับ แล้วก็เริ่มทำการนับถอยหลังนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะมี Dialog ขึ้นมาที่จอนะครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ ถ้ามองไม่เห็นเนี่ยก็ปล่อยทิ้งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะย้อนกลับไปที่ความละเอียดที่แล้วนะครับ กดโอเคต่อนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าตาการเล่นตรงนี้นะครับ ก็พร้อมที่จะใช้งานได้แล้วครับ